วิธีแก้ Overtraining หรือภาวะการฝึกเกินนะครับ ภาวะนี้นะครับมันมาจากการที่เราฟิตหุ่นนี่แหละครับ แต่เราฟิตแล้วมันหนักเกิน limit กว่าที่ร่างกายเราจะรับไหว และนี่แหละครับคือหนึ่งสาเหตุที่เราต้องรู้ครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำทั้ง weight ทั้ง cardio ที่มันหนักเกินไป มันก็ทำให้เราเกิด overtraining ได้เหมือนกัน คือพอเราทำแล้วเราก็หมดแรง แรงตกโฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้ หรืออาจจะครั่นเนื้อครั่นตัวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นไม่ได้นะ วิธีแก้ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือต้องไปปรับความหนักในโปรแกรมการออกกำลังกายของเราลงให้มันตอบโจทย์กับความแข็งแรงของร่างกาย ก็คือทำแล้วให้รู้สึกพอดีพอดีครับ ไม่ได้หนักเกินไปแต่ก็ไม่ได้เบาเกินควร ข้อสองนะครับก็คือจะดูในเรื่องของโภชนาการด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราทานไม่ดีไม่ครบทั้ง ห้า หมู่ หรือต่อให้ครบนะ แต่อยู่ในสัดส่วนที่ไม่โอเคเลย เช่น บางคนแบบออกกำลังกายก็หนักหนักแต่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนทานน้อยเหลือเกิน วิตามินแร่ธาตุไม่ได้รับเลย <laughs> เพราะผักเผือกไม่ได้กินเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องไปดูว่าโภชนาการเนี่ยเราก็ต้องจัดให้มันมากขึ้น เพราะว่าเราต้องใช้สิ่งนี้เป็นวัตถุดิบในการออกกำลังกายเพื่อ ฟิตหุ่นเพื่อสร้างกล้ามหรืออะไรใด ๆ ด้วย ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องไปดูนะครับ ข้อ สาม เลยครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนครับ บางคนนอนน้อยมากครับ น้อยกว่า หก ชั่วโมงอีก พอเรามาออกกำลังกายหนักๆ ก็เกิด overtraining ได้เหมือนกัน ดังนั้นวิธีแก้ข้อที่ สาม ก็คือไปดูแลเรื่องการนอนหลับพักผ่อนที่ดีพอให้ได้ หกถึงแปด ชั่วโมง และข้อสุดท้ายครับก็คือต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย บางคนป่วยแล้วมาออกกำลังกายหนักๆ ก็ไม่ได้ครับ ไปรักษาตัวเองให้หายและแข็งแรงเป็นปกติถึงค่อยมาฟิตหุ่น ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ